สวัสดีครับ วันนี้มารีแอคชั่นหนังอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะ Weapons หนังสยองขวัญ ที่เต็มไปด้วยปริศนานะของผู้กำกับคนนี้เคยทำมาเรื่องหนึ่งนะและเรื่องความจริงมันมีตัวอย่าง teaser มานะครับ ตัวอย่าง teaser ผมดูแล้วความจริงแล้วผมอยากจะรีวิวมากเลย แต่ว่าผมว่ามันต้องรอซะหน่อย เพราะ teaser มันแค่เด็กออกมาวิ่งกางแขนวิ่งอ่ะกลางดึก เด็กหลายคนเลยนะ ออกมาจากบ้านโน้นบ้านนี้วิ่งกางแขน ตัวตรงๆ มันไม่บอกอะไรเลย รู้แต่ว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเป็นหนังสยองขวัญแน่นอน เกิดอะไรขึ้นกับเด็กนะก็เลยยังก่อน ทีนี้มันมีตัวอย่างที่ยาวๆมาเลยเกือบ2นาทีนะครับ1นาที53วิมาดูพร้อมกันเลยว่ามันเป็นยังไง
This is a true story that happened in my town. So this one Wednesday is like a normal day for the whole school. But today was different.
เปิดตัวด้วยวันธรรมดา
Every other class had all their kids. But Mrs. Gandy's room was totally empty.
ครูแกนดี้
And you know why?
ทุกห้อง แต่ห้องครูแกนดี้ว่าง
Because the night before, at 2:17 in the morning, every kid
อันนี้อยู่ใน teaser
woke up, got out of bed, walked downstairs,
เนี่ย เด็กทุกคนตื่นขึ้น
and into the dark. And they never came back.
อ๋อ จาก teaser
I don't understand at all.
ผู้กำกับบาบาเรียน
Why just her classroom? Why only hers?
หายทั้งห้อง
We have a lot of emotional parents here. I think it's best if you keep some distance from this place.
เอ้า มาเฉย มาแบบประหลาด กลายเป็นปีศาจเป็นผีหรือเปล่า
Matthew, where are you? Where did you go?
โอ้โห
This is where the story really starts.
ประตูสีดำ จุดเริ่มต้นจริงๆของเรื่องราวประตูสีดำตัวนั้น บ้านใคร น่าจะเป็นเด็กวิ่งไปหาที่ไปรวมกันน่ะใน teaser ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ก็จะเห็นอยู่แบบๆนะ วิ่งไปแบบทั้งห้องของครูแกนดี้ทั้งห้องเลยนะครับ แล้วทำไมต้องเป็นห้องของครูแกนดี้หรือมีอดีตอะไรกับครูคนนี้หรือเปล่า ครูคนนี้ก็ฝันด้วยเห็นไหมครับ ฝันถึงเด็ก หรือว่าผมว่านะ ครูแกนดี้เนี่ย เคยผ่านเหตุการณ์นี้มา และเป็นคนคนเดียวที่รอดมา นี่ผมคาดเดานะครับ เพราะทำไมต้องเจาะจงที่ห้องครูแกนดี้นะ และต้องเป็นเด็กด้วยนะผู้กำกับคนนี้บาบาเลียนมันเล็กๆเองใช่ไหมตัวละคร 2-3 ตัว ตอนนี้เล่นใหญ่เลยนะ ผมว่า production เนี่ยใหญ่ขึ้นนักแสดงก็ใหญ่ขึ้น มีแต่เบอร์ใหญ่ๆนะน่าสนใจน่าสนใจ แล้วมาฉายตอน summer ด้วยปลาย summer นะครับ ผมเอาไว้เลย เรื่องนี้ผมว่าทำเงิน100 ล้านด้วยนะฟันธงเลยนะครับหนังเรื่องนี้ ดูแล้วมันมีอะไรที่เป็นปริศนาแล้วก็ มันต้องไปหาคำตอบ และถ้าชื่อผู้กำกับหนึ่งละ และถ้าทำออกมาแล้วมันดี มันมีการบอกต่อนะเรื่องนี้ ผมว่ามีสิทธิ์100 ล้านนะพี่น้องคิดว่าไง เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นหนังสยองขวัญที่โดดเด่นในเรื่องของไอเดียนะครับ อาจจะไม่มีผีไม่มีอะไรเหมือน Final Destination ไม่มีผีไม่มีอะไร แต่ปริศนาที่ไปค้นหาเนี่ยมันจะใช้บรรยากาศหลอนไปตลอดเลย อันนี้ผมคาดเดานะครับ จะจริงหรือไม่ มันก็มีสิทธิ์ทั้งเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้นะครับ พี่น้องคิดว่าไง เรื่องนี้จะเกี่ยวกับอะไร ผมไม่มีข้อมูลอะไรเลยครับ ผมดูตัวอย่างแล้วก็เอามาพูดเลย ไม่มีรู้ไม่ได้อ่านไม่ได้อะไรเลยว่าผู้กำกับคนนี้ทำหนังเกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ยนะแค่เห็นมันน่าดูตอน teaser นะครับ ที่เห็นเด็กวิ่งกางแขนใช่ไหมใครมาวิ่งอย่างนั้น กางแขนนิ่งๆ แต่ขาวิ่งอย่างเร็วด้วยนะครับ แล้ววิ่งเป็นกลุ่ม เพิ่งมารู้ว่ามันวิ่งเนี่ย เป็นหนึ่งห้องห้องเรียนของครูแกนดี้เท่านั้นน่าสนใจ พี่น้องคิดว่าไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิงไปด้วย สวัสดีครับ